กันนะ องค์มังตรา
อ้าว
ยังไม่เสด็จกลับมา
นั่นเขาไม่ดี
ร่างอันบอบช้ำของมันตรา
พระองค์ พระองค์มังตรา นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
บัดนี้ พี่มังตรา พ่ายทัพต่อพื้นแผ่นดินแปร
พ่ายทัพ
เอาสิวะ ถ้าวันนี้กูยังมีลมหายใจ กู จะไปฆ่ามัน
องค์มังตรา จงใช้สติณเพลานี้ เราสูญเสียไพร่พลทหาร ไม่รู้กี่ร้อยกี่พัน อย่าให้การสูญเสียเกิดขึ้นอีกเลย ถือว่าข้าขอ
ไม่ ตราบใดที่กูยังมีลมหายใจ ไอ้เจเด็ดคนคด ไม่กลับสู่พื้นแผ่นดินตองอูกูจะไปเอาชีวิตมัน
องค์มังตรา พอเถิดเพคะ
ไอ้เจเด็ดกูจะฆ่ามึง
ข้าขอร้อง ขอให้ท่านได้อยู่กับข้า ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ที่ผ่านมาเราทำดีที่สุดแล้ว
ไอ้เจเด็ด
แล้วอีกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไป มันสูญเปล่า อยู่กับข้าที่นี่
มันไม่สูญเปล่าสิ่งที่เราจะได้คือชีวิตของไอ้เจเด็ด
นั่งลง
อ้าว เมื่อกี้ยังดุอยู่เลยอะ
เก่งเหรอ
อ่าพ่อองสิ
กิดดากลัวเมีย
เฮ้ยปากเสียเนี่ย
ถามคุณดูสิ ตั้งแต่ฉากแรกเนี่ยจนจะจบเรื่องเนี่ย มึงใจเย็นชักฉากหรือยัง
ก็
เอะอะไปเอะอะไป
ก็ช่วยไม่ได้มึงอยากเล่นตอนมันพิโรธเอง มึงไม่เล่นตอนที่มันป่วยล่ะ มังตาป่วยอะไรอย่างเงี้ย กูจะได้ไม่ต้องโมโห
ดื้อใช่ไหม ฮะ อยู่ด้วยกันเนี่ย
พูดเบาๆ
มันฟังกันไม่ได้เลยใช่ไหม
ฟัง
อยากไปใช่ไหม
ไม่หยุดหยุด
ไปคนเดียวไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สอบ เอาไงก็พูดมา
ข้าขอสั่งให้เจ้า เข้าตำหนัก ชำระล้างร่างกาย แล้วพักซะ และไม่ต้องออกไปไหนอีกเลย
เออ อันนี้ ฉันไปได้เลยไหมจ๊ะ
แล้วจะอยู่ทำไม ฮะ บอกให้ไปก็ไปเดี๋ยวนี้นั่นแหละ หรือจะยังไง อืม เก่งนัก
เอองั้น ไปก่อนนะ
เชิญ
อ้าว
พองพองพองเป็นไงบ้างพองทำไมคะเกิดเป็นไงพองท่าน
เฮ้ ที่สุด
อย่าปะฮะ
หยุด
โอ้ อา
เออโอ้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 เฮ้ยเฮ้ย
อา
อะไร
โอ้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 
แหก
เฮ้
เฮ้ย ย่อฮิชิกะไอ้ย
ฮิฮิ โยโย
อย่าโย
เออ
ไม่
รอดู อี พี หน้าเลย นันทวดีพิโรธ
อืม
ใกล้แล้ว
เออ
มาทีไรเนี่ยมีเรื่องทุกที ฮะเดี๋ยวส่งสารเดี๋ยวส่งสารมันเป็นยังไง
ก็สงสารเมื่อ อะไร
เออ
องค์มังตรา ข้าสั่ง ให้เจ้าทำอะไร
เข้าห้องไปอาบน้ำอาบท่า
ก็ไปสิ
เออ
ก็หม่อมไปก่อนเหรอ
อืม
อืม ไปสิไอ้เหี้ย
อืม
สีอ่อง
พะยะค่ะ
ท่านอยู่กับข้าก่อน
อ้าว
เออ
แต่ว่าเขาให้ไปนะ
มึง
แต่ข้าสั่งให้อยู่
มึงเขาสั่งมึงก็อยู่สิไอชิบหาย
เออ
เอาชื่อกูไปพูดเดี๋ยวก็มาด่ากูอีก
มัวพูด ไม่ไปใช่ไหม
ไปเลยจ้ะ
นับหนึ่ง
อืม
ทางไหน
เออ